สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับไปชมบรรยากาศ ในไร่นะครับไร่อ้อยนะครับ ช่องจตุรงค์การเกษตรนะครับ มันฮ้อนแดดได้พี่น้องเลย เป็นบรรยากาศงานไร่งานนานะครับ เป็นบรรยากาศหลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วนะครับเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ เราก็จะไถ ปลูกพืชเศรษฐกิจนะครับ ที่เรียกว่าอ้อยนะครับ นู้นนะครับทิวนะก็เป็นทิวที่ผมรีวิวอยู่ประจำนะครับ มันเหลือแต่แปลงน้อยๆเว้ยมือเศร้าไทยแปลงใหญ่พ่ท่านพี่น้องครับ แปลงใหญ่น้องก็ปลูกแล้ว พ่อพ่อสมหัวล่องบ่ พ่อพ่อสมหัวล่องบ่ หัวล่อง อ๋อ ปีนี้มัน เหลือ พื้นที่ไว้กลับรถนะครับ ครับ เปลี่ยนด้านครับพี่น้อง เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ ถอยอยู่อย่างนี้แหละครับ มันล่องมันสั้นครับ ระยะมันกระชั้นชิดหรือระยะมันจ้อนะครับ <laughs> ภาษาอีสาน ลง เสียดายมันครับ <laughs> แต่ละท่อนแต่ละมัดเป็นเงินทั้งนั้นนะครับ ผมเห็นทั้งออฟทำเกษตรง่ายๆสไตล์วิรชัก เขาพิถีพิถันกับหัวมัน <laughs> เวลาเขาไปขุด <laughs> มันก็บรรยากาศคล้ายๆกันนะครับ เราเห็น ก็เห็นลำอ้อยนะครับแต่ละอันมันก็เป็นเงิน น้องเขาก็เห็น หัวมัน <laughs> เขาก็ทนุถนอมนะครับ เราก็ดีใจนะครับ ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นนะ ไปเจอรากที่มันหา อาหาร ก็บ่อยากขุด <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆ YouTube นะครับที่ติดตามให้กำลังใจกัน ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับก็ติดตามเบิ้งสันเบิ้งหน่อยเบิ้งเง่า ผมมีเวลาผมก็จะกลับขึ้นไปเบิ้งให้บัดเกลื่อนแหละครับ นะครับ อันนี้เป็น เครื่องปลูกอ้อยนะครับสับท่อนมันจะสับเป็นท่อนนะครับมันจะมีใบมีดอยู่ข้างในนะครับ สับจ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 ับใบมีดคมมากนะครับ ทำหน้าที่สับเป็นท่อนแล้วก็จะไหลลง อัตโนมัติในร่องนะครับที่ไถ ปุ๋ยก็จะไหลตามหลัง นะครับเป็นเครื่อง เป็น เครื่องจักร เป็นกลไกที่คิดค้นโดย สมอง ของมนุษย์นะครับ กว่าจะวิวัฒนาการมา เวลาไปซื้อนะเราต้องถามเขาด้วยนะครับ ว่าเครื่องปลูกแต่ละประเภทมันเหมาะกับรถไถ ชนิดไหนนะครับ ตอนแรกเราเอามาใช้ MU5 มันแบกไม่ไหวครับไฮดรอลิกมันจะแตก เปลี่ยนคลัตช์นะครับเบิดไป40,000 <laughs> เปลี่ยนก็เลยเอาเจ้าเนี่ยมาวิ่งนะครับ ก็เลยได้ซื้อรถไถเพิ่มมันไม่ยังดอก ที่มันมีหลายคันนะ แต่เจ้าใหญ่ๆเขาก็มีเป็นสิบสิบคันนะครับแทรกเตอร์ แต่ถ้าเป็นทำไร่เนี่ยผมแนะนำยอดนิยมนะ L 5018นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นก็ลำบาก ไถเอียงข้างแรงแง่งแรงแง่งแรงแง่งอีกส่งเขาเจ้าใส่ เอียงข้างแรงแง่งแรงแง่งคือมันเล็กครับ ถ้าเอา50แรงเนี่ยโอเค สำหรับรายย่อยนะครับ แต่ถ้าใหญ่ๆมันต้อง95ขึ้นไปครับ ระดับ100ไร่ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถ้ามีเงินก็ซื้อเพราะว่าได้บ่ได้ว่าหรอกว่า <laughs> มันก็อยากได้เงี้ยก็นี่แหละครับแต่ว่ามันต้องว่างเงินดาวหลาย <laughs> อันนี้เพิ่นเครดิตดีครับคูโบตาอุดรเพิ่นไหนมาใส่ก่อน <laughs> วันที่หลัง มาได้โฆษณาคูโบตาอุดร <laughs> ก็ถ้านึกถึงรถไถคูโบต้าเขาจะนึกถึง ชาวไร่นะครับที่เป็นอุตสาหกรรมภายในครอบครัว แต่ถ้าเป็นฟอร์ดหรือว่านิวฮอลแลนด์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าใหญ่ๆระดับพันไร่ หมื่นไร่นะครับ เราก็อยากจะมีที่ดินสักพันไร่เหมือนกันนะครับ <laughs> มีสัก500 ไร่นะครับไม่ทำอะไรนะ มันบ่ถึงนี่แหละ <laughs> มีเงินนี่ก็ไม่ได้ซื้อรถนะครับน้องผม ซื้อที่ครับ พ่อก็ชอบซื้อที่ครับ <laughs> เสียจนไม่มีเงินใส่ไปหน่อย <laughs> นะครับ เริ่มต้นจากเสือพื้นมันใบเหมือนกันครับคุณพ่อกับคุณแม่นะครับ สู้กันจนมานะครับ ก็ เราก็ต่างดิ้นรนนะครับชีวิตใครชีวิตมัน ดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดนะครับ ก็สร้างไว้ให้ลูกให้หลานไม่ได้ให้ใครละครับ ผมก็นำมาถ่ายทอด นะครับเล่าเป็นเรื่องราว นะครับผิดบ้างถูกบ้างนะครับ อาจจะไม่สนุก แต่ก็ว่าก็ขอบคุณนะครับ มันเดินมาไกลมากแล้วล่ะครับวันนี้ช่องจาตุรงค์การเกษตร ไกลจนย้อนกลับไปไม่ได้แล้วครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ จะครบ10,000 ซับแล้วนะครับ นะครับเริ่มต้น อีลุกคุกคิกนะครับ ใครก็บอกมันคงไม่มีใครตามมึงหรอกนะครับใคร อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีครับมันอาจจะไม่ได้ขึ้นพรวดพลาดแบบช่อง ที่ไปเที่ยวหรือว่าอะไรนะครับ แต่ก็พอได้ขึ้นอยู่นะครับวันหนึ่ง50 60 60 ซับอยู่นะครับ ได้อยู่ครับ70 ซับวันหนึ่งอะนะครับก็ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณนะครับ ที่ ยืนเคียงข้างเรานะครับ ท่านที่ไปทำงานขายแรงอยู่ที่ กรุงเทพหรือว่าต่างประเทศนะครับ ก็เปิดมาเจอเปิดมาดู นะครับเผื่อได้ ผ่อนคลายบรรยากาศนะครับ มาดูช่องจาตุรงค์การเกษตรนะครับเป็นเพื่อนท่านนะครับ สัพเพเหระนะครับในวงการการเกษตรนะครับ รายใหญ่รายเล็กนะครับ หรือมีเรื่องสนุกสนานนะครับภายในไร่ก็จะมานำเล่าสู่กันฟังนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ